อีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถครับอย่างพี่อ้น สราวุธ ก็เป็นอีกคนที่ได้รับผลกระทบเรื่องงานในวงการบันเทิงครับ แต่เจ้าตัวก็บอกว่ายังโชคดีที่ไม่ได้มีหนี้อะไรมาก นอกจากค่าบ้านเพียงอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดถามว่าคิดถึงงานไหมก็ต้องตอบเลยนะครับว่ามาก ช่วงที่ว่างๆอยู่บ้าน จึงใช้เวลาออกกำลังกาย แล้วก็อยู่กับธรรมชาติซะส่วนใหญ่ แถมยังพูดถึงอีกหนึ่งธุรกิจครับ เป็นธุรกิจกาแฟสดที่ร่วมทำกับเพื่อน แอบมีบอกด้วยนะว่าถ้าใครสั่งเยอะเนี่ยจะไปส่งให้ถึงที่เลยทีเดียวอ่าได้ลองทำอะไรใหม่ๆก็สนุกไปอีกแบบครับ
ค่ะ
พี่อ้นสวัสดีครับพี่อ้นครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่อ้นครับกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ตอนนี้หยุดอยู่บ้าน
อยู่บ้านเป็นหลักเลยครับ แล้วก็ เอ่อ ก็ relax ก็อยู่กับเด็กๆนะฮะอยู่ต้นไม้ใบหญ้าตามประสา แล้วก็ อยู่กับสัตว์เลี้ยงเป็นหลัก
มีธุรกิจขายกาแฟด้วยใช่ไหมครับกับช่วงนี้
ครับผม เรียกธุรกิจจะดูใหญ่ไปนะ คือจริงๆแล้วมันเป็น พี่แฟรงค์เนี่ยพี่เอ็ดดี้แฟรงค์เนี่ยเขาเป็นเพื่อนผม
ครับ
แล้วก็เป็นเพื่อนรุ่นเป็นเพื่อนรุ่นพี่ แล้วเขาขายกาแฟมาก่อน และกาแฟของเขาเนี่ยปกติจะส่งตามสนามกอล์ฟตามที่ใหญ่ๆอะไรเงี้ยทีนี้พอติดโควิดปุ๊บ เอ็ดดี้เขาก็ส่งที่ไหนไม่ได้เลย
ครับ
แล้วเขาก็แต่ต้องจัดส่งให้ผมเพราะผมดื่มกาแฟเขา แล้วผมต้องปั่นจักรยานแล้วผมก็เล่นยิมใช่ไหมครับ ทีนี้ช่วงที่ผมต้องโควิดต้องอยู่ที่บ้านเนี่ยผมก็ปั่นจักรยานอย่างเดียวไม่ได้ไปเล่นยิม ผมก็ดื่มกาแฟเขาแล้วปั่นจักรยานปั่นจักรยาน แล้วก็ดื่มกาแฟเขา เขาก็เลยบอกอ้น ถ้าอย่างนั้นน่ะไอก็ไม่ได้ส่งที่ไหนแล้วเนี่ยอ้นทำกับไอไหม
เป็นไงบ้างครับพี่อ้นกับการมาเริ่มลองขายออนไลน์สนุกเสน่ห์มันอยู่ตรงไหนบ้างครับพี่อ้นครับ
สนุกดีเหมือนกันนะ ก็สนุกดีก็ เวลา ลงลงไปแล้วมี feedback กลับมา ผมชอบเวลามี feedback กลับมาครับ เวลาที่ลูกค้าได้ไปแล้วแล้วถ่าย
ครับ
ผมชอบชอบถ่ายรูปใช่ไหม แต่ด้วยความที่บางทีไม่ได้เจอเขาก็บอกว่าผมรบกวนฝากถ่ายรูปมาให้ผมหน่อยนะ สวยๆอะไรเงี้ยเขาก็ เซตกันมาแบบอย่างดีแล้วถ่ายรูปกันมาแล้วผมเห็นแล้วผมชื่นใจ คนไหนสั่งมาเยอะหน่อย ถ้าเกิดผมไม่ติดอะไรผมก็ไปส่งไปส่งเองเขาก็แบบตื่นเต้น
เครียดไหมครับช่วงแรกที่พอโควิด สิบเก้า มันระบาดหนักวงการบันเทิงเองมันหยุดชะงักไปแบบไม่สามารถตอบได้เลยว่าจะกลับมาเริ่มต้นได้เมื่อไหร่หรือจะกลับมาแบบทำงานได้เต็มที่เมื่อไหร่ครับพี่อ้น
คือเครียดเนี่ยผมผมไม่ได้มีภาวะเครียดนะ เพราะว่า ด้วยโดยธรรมชาติของผมแล้วเนี่ยผมทำงานในวงการเนี่ยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมให้งานกับให้ชีวิตตัวเองกับงานในบันเทิงคิดถึงงานเป็นหลักเพราะว่าคิดถึงงานแสดง คือจริงๆแล้วมันมันก็ได้เริ่มตอนตอนนี้นะมันได้เริ่มงานแสดงบ้างแล้วแหละ
ครับ
เพราะว่าเขาก็เปิดเปิดให้เราบ้างแต่ว่าก็มี distancing ใช่ไหมครับแล้วก็ ต้องตรวจเช็คอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็ซีนที่เราถ่ายเนี่ยเป็นซีนที่มันไม่ไม่ถึงเนื้อถึงตัวมากนัก
ครับ
มันเป็นซีนทั่วๆไป ข้อดีคือพี่โชคดีที่พี่ไม่มีหนี้สินเยอะพี่มีแค่ค่าผ่อนบ้านอย่างเดียว
ครับ
ซึ่งก็ไปคุยกับธนาคารมาเรียบร้อยแล้วขอลดค่าผ่อนบ้านลงมา โน้ตสั้นๆไว้ว่า ถ้าคุณใช้ชีวิตอย่างไม่มีหนี้สินเยอะ คุณโชคดีหน่อย ก็ขอให้เราผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ ร่างกายรักษาให้ดีคุณหมออธิบายอะไรมาฟัง ใจต้องรักษาถ้าใจไม่เข้มแข็งหรือแล้วรู้ตัวว่าเป็นคนที่จิตใจไม่ค่อย ขาดพลังบวกต้องหาพลังบวกจากบุคคลรอบข้าง
ครับพี่อ้นขอบคุณมากนะครับดูแลตัวเองนะครับพี่อ้นครับ
ขอบคุณครับเช่นเดียวกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ